ภูมิปัญญาของชาวอีสานสมัยดั้งเดิมในการทำข้าวฮางนั้น เป็นการทำข้าวกล้องงอกจากข้าวเปลือกที่มีอายุก่อนการเก็บเกี่ยว หรือชาวบ้านเรียกข้าวระยะห่าง เพื่อให้เก็บข้าวเปลือกไว้ได้เป็นเวลานาน ในกรณีที่เกิดปัญหาข้าวในนาเสียหายจากภัยธรรมชาติ เช่นน้ำท่วม ฝนแล้ง สามารถทำได้ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว โดยกระบวนการสำคัญของการผลิตข้าวหางงอก คือการนำข้าวเปลือกมาแช่น้ำ และบ่มให้เกิดการงอก จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีในเมล็ดข้าว
แต่ก่อนนั้นเฮาเฮ็ดกระบวนการที่เขาห้าง เฮาแช่อยู่2มื้อ2คืนแล้วก็เอาขึ้นมาหมักมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็น3มื้อเนาะ แล้วก็มานึ่ง แล้วก็ มาตากแดด คือกระบวนการที่จะได้ก็อยู่อาทิตย์หนึ่ง ครับอยู่อาทิตย์หนึ่งแต่ก่อนน่ะ
การทำข้าวฮางแบบเดิมนั้นต้องใช้เวลานาน และต้องมีความประณีตพิถีพิถันในการทำเป็นอย่างมาก จึงจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีกลิ่นและเนื้อสัมผัสเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค ซึ่งจากกระบวนการแปรรูปที่ต้องใช้ระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนของรอบการผลิต นั้นเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การแปรรูปข้าวหางงอกของเกษตรกรหลายกลุ่มไม่ประสบความสำเร็จ คณะผู้วิจัยนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพรรณ ยั่งยืน ได้ศึกษานวัตกรรมเครื่องเร่งกระบวนการแช่และเพาะงอกข้าวเปลือกสำหรับกระบวนการผลิตข้าวหางงอก เป็นการนำวิธีการเร่งการงอกให้เกิดขึ้นในเวลา 24 ชั่วโมง ทำงานง่าย ลดแรงงาน เพิ่มความสามารถในการทำงานจาก 60 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน ได้เป็น 150 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน หรือลดแรงงานลง 2.5 เท่า และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุพรรณ ยั่งยืน ได้เผยถึงเครื่องเร่งกระบวนการแช่และเพาะงอกข้าวเปลือกสำหรับการผลิตข้าวหางงอกนั้น เป็นนวัตกรรมใหม่ โดยยังไม่พบว่ามีวิธีการนี้ทั้งงานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญา
ที่มาของโครงการในการนำนวัตกรรมเครื่องเร่งกระบวนการแช่และเพาะงอกข้าวเปลือกสำหรับการผลิตข้าวฮางงอกนะคะ เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยทีมนักวิจัยอะค่ะได้มีการได้เข้ามาช่วยเหลือชุมชนอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้คือชุมชนเป็นกลุ่มเมล็ดพันธุ์ ก็มีการนำข้าวเปลือกค่ะมาแปรรูปเป็นข้าวฮางนะคะ กระบวนการก่อนหน้าคือเป็นวิธีการผลิตแบบภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ต้องใช้เวลาในการผลิตรวมทั้งหมด 7 วัน เรานำเครื่องอบแห้งเข้ามาก่อนนะคะ ก็สามารถลดกระบวนการจากการตากแดดเนี่ย3 วันเหลือเพียงครึ่งเช้าค่ะประมาณสักครึ่งวันก็จะสามารถที่จะ รอการสีได้ จึงทำให้กระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมเนี่ยร่วมละมีเทคโนโลยีเข้ามาระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นครึ่งแรกก็คือแช่งอกนึ่งร่วมกับการใช้เครื่องอบแห้ง ประเด็นของการพัฒนาคือว่าคอขวดหลักกลับมาอยู่ที่ขั้นตอนการแช่และการเพาะงอก เป็นจังหวะที่ดีค่ะที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ย มีทุน เกี่ยวกับบริการวิชาการพอดีค่ะ ก็เลยได้เขียนข้อเสนอโครงการก็คือ โครงการ แปรรูปข้าว อินทรีย์คุณภาพสูงภายใต้หัวข้อในการศึกษาคือการแปรรูปข้าวฮางงอกอินทรีย์คุณภาพสูง โดยใช้เครื่องเร่งกระบวนการแช่และเพาะงอกตัวนี้นะคะ ครั้งแรกเนี่ยเราก็คือมาทำชุดต้นแบบ โดยการศึกษาในห้องแลบ ก็มีการ ทำสเกลประมาณ 50 กิโลกรัมให้นิสิตปริญญาตรีศึกษา จากนั้น ข้อมูลออกมาเป็นที่น่าดีใจตามสมมติฐานนะคะ เราก็เลยเอามาขยายสเกล ลงที่ชุมชนนะคะ เริ่มแรกก็คือ ขนาด 300 กิโลกรัมเป็นชุด ที่ใช้ถังพลาสติกอยู่เนื่องจากว่างบประมาณยังไม่สูงอะค่ะ จากนั้นพอกลุ่มเกษตรกรเนี่ย ใช้งาน แค่แบบวันแรกนะคะ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ย ก็คือเป็นอะไรที่ มีการรายงานผลเข้ามาว่าตื่นเต้นมากข้าวเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็น้ำ ไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องรีบเข้ามานะคะ เรารีบเข้ามาเลย แล้วก็มีการเก็บข้อมูล เรื่องของค่า DO น้ำเราก็พบว่าค่า DO สูงกว่าน้ำที่เก็บอยู่ในภาชนะด้วยซ้ำอะค่ะ เนื่องจากกระบวนการ ของการออกแบบ มีการเติมออกซิเจนเข้าไป หลังจากที่เครื่องเนี่ยได้รับการตอบรับจากชุมชนนะคะ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.เนี่ยก็ เล็งเห็นว่าเครื่องตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับชุมชน ก็เลยให้เราเขียนข้อเสนอโครงการเข้าไปแบบเร่งด่วนนะคะ จึงทำให้ได้เครื่องที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นถูกสุขลักษณะเพิ่มขึ้น ก็คือภาชนะเนี่ยเป็นสแตนเลสนะคะเหมาะกับงานอาหาร รองรับการตรวจอย.ค่ะ ก็ทำเครื่องเวอร์ชันเนี่ยกระจายไปทั้ง4พื้นที่ 4 จังหวัด ก็จะมีที่ขอนแก่นที่นี้ 1 ที่มหาสารคาม พะเยา แล้วก็ จังหวัดสกลนครนะคะ ศึกษางานวิจัยแล้วก็ ร่วมการออกแบบเนี่ยเราพบว่าหลัก 4 สิ่งง่ายๆของการเจริญเติบโตของเมล็ดพืชหรือว่าการงอกของเมล็ดพืชเนี่ยค่ะใช้ แสงนะคะอุณหภูมิ ความชื้น แล้วก็ออกซิเจน แต่เนื่องจากว่ากระบวนการผลิตข้าวหางงอกเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องใช้แสงเพราะเราไม่ต้องการให้เขาเจริญเติบโตเป็นลำต้นฉะนั้นแสงจึงตัดออกเราออกแบบภายใต้ภาชนะปิดฉะนั้นเหลือ3สิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้นี้ เราก็ มองเห็นข้อด้อยของกระบวนการเดิมคือว่าน้ำแช่นิ่งนะคะมันจะเกิดการหมัก เราอ่านงานวิจัยว่ามีการพยายามที่จะทำให้น้ำนี่ไหลผ่านเมล็ดพืชและพบว่าทำให้ปริมาณกาบาเพิ่มสูงขึ้นนะคะ รวมถึง อุณหภูมิ มีส่วนที่ทำให้การงอกหรือว่าการกาบ้าเนี่ยมีความเพราะว่ามีความแปรผัน ฉะนั้นอาจารย์ก็เลยรวบรวมสิ่งนี้มาตัดสินใจในการออกแบบภายใต้การทำงานที่ตรงกับ วิถีชีวิตชุมชน ก็คือ แรงงานผู้สูงอายุ ฉะนั้นต้องทำให้ระบบ ทำงานง่ายก็เป็นระบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็น้ำนิ่งเราก็เวียนน้ำไหลผ่าน การที่ต้องลุกมาล้างก็ไม่ต้องล้างละน้ำไหลผ่านจะไม่เกิดการหมักอย่างนี้ค่ะ ฉะนั้นหลักการง่ายๆคือว่าเราจะใช้ถังบรรจุเมล็ดพืชหรือว่าข้าวนะคะ แล้วก็มี อ่างเก็บน้ำ ที่อยู่ด้านล่าง มีเครื่อง ใช้ไฟฟ้าหนึ่งตัวในนี้ก็คือปั๊มน้ำในการที่จะดึงน้ำจากอ่างค่ะ ไหลวนขึ้นไปด้านบนเราใช้หัวฉีดแบบ spiral nozzle นะคะเขาจะมีการฉีดเป็น รัศมีที่ กระจายทั่วทั้งถังแล้วก็มีความแรงระดับที่พอเหมาะนะคะ น้ำจะไหลจากผ่านข้าวจาก ส่วนบนลงส่วนล่างพอก้นถังเนี่ยเราออกแบบให้เขามีการกักน้ำระดับหนึ่งเพื่อมั่นใจว่าข้าวเนี่ยจะมีความชื้นเพียงพอ แต่ว่าเราออกแบบให้มีการไหลของน้ำออกด้วย ฉะนั้นน้ำตกจากก้นถังเนี่ย ก็เราทิ้งระยะให้มีคล้ายๆเหมือนกระแสน้ำตกอะค่ะออกซิเจนก็จะเติมเข้าไปโดยธรรมชาติ เราออกแบบให้ ปั๊มเนี่ยเขาเรียกว่ามีบายพาสก็จะมีการเติมออกซิเจนเข้าไปอีกหลักการง่ายๆมีปั๊มเพียงหนึ่งตัวที่สามารถที่จะเวียนน้ำ จากอ่างเป็นละอองฝอยสเปรย์ผ่านข้าวเติมอากาศเข้าไป จึงทำให้กระบวนการนี้เป็นระบบอัตโนมัติ เครื่องนี้ค่ะมีความยืดหยุ่นในการออกแบบมากก็คือว่าสามารถที่จะออกแบบในระดับครัวเรือนนะคะหรือขยายสเกล 50 กิโลกรัม 100 กิโลกรัม 300 500 หรือว่าหลักตันหลัก10 ตันได้เลยค่ะขึ้นอยู่กับว่า ผู้ใช้ค่ะต้องการผลิตปริมาณมากน้อยแค่ไหนค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ปริมาณข้าวแตกหักซึ่งถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ได้ เขาเรียกว่าปริมาณหรือว่ากำไร ให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้นก็คือมีต้นข้าวที่เพิ่มสูงขึ้นสาเหตุคือว่าช่วงเวลาของการอาจจะถ้าแช่น้ำ ข้าวแช่น้ำนานเกินไปเนี่ยข้าวก็จะมีการ ความแกร่งลดลงแต่ถ้าตรงนี้คือเรามีการศึกษาทุกเงื่อนไขแล้วเราพบว่า ทั้งหมดเนี่ย ต้นข้าวจะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับวิธีดั้งเดิมค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่ ได้รับเสียงตอบรับมาจากผู้บริโภคเลยก็คือเรื่องกลิ่นนะคะข้าวจะมีกลิ่นหอมมากยังไม่เคยปรากฏมาก่อน รวมถึง ในส่วนของข้าวที่บางสายพันธุ์เนี่ยมันจะไม่ใช่ข้าวที่ถูกโปรโมทว่าเป็นข้าวมีกลิ่นหอม เช่นข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาจะเป็นข้าวกลุ่มสีแต่ไม่ใช่ข้าวกลุ่มหอมพอเข้ากระบวนการ แปรรูปโดยงานวิจัยครั้งนี้นะคะพบว่าข้าวเนี่ยมีความหอมเพิ่มขึ้น ค่ะ สำหรับคุณภาพของข้าวหางงอกนะคะผลการวิจัยเนี่ยพบว่าในแง่ของ หัวใจหลักของข้าวชนิดนี้คือสารกาบาเราพบว่ากาบานะคะเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเราตรวจพบบางเงื่อนไขนะคะได้สารกาบาเพิ่มขึ้นถึง 2,977 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ถือว่าสูงมากๆค่ะแล้วก็
กาบาเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์แก่ร่างกายหลายด้าน เช่น ช่วยลดความดันโลหิต และปริมาณคอเลสเตอรอล มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคอัลไซเมอร์ และมีค่าการเปลี่ยนน้ำตาลในกระแสเลือดต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน นอกจากนี้ผลของกรรมวิธีผลิตข้าวหางงอกทำให้ได้ข้าวเต็มเมล็ดที่มีจมูกข้าวและรำข้าว ซึ่งเป็นส่วนที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุ เช่น ธาตุแมงกานีส และวิตามินต่างๆ รวมกว่า 20 ชนิด มีเส้นใยอาหารปริมาณสูง ช่วยในการทำงานของระบบขับถ่าย ส่วนประกอบของเมล็ดข้าวยังคงอยู่ครบ มีเพียงเปลือกข้าวที่ถูกสีออกไป
ข้าวหางอกนะคะถือว่าเป็นข้าวที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงนะคะผู้บริโภคเนี่ย รับประทานไปแล้วจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้เลยค่ะจะมีหนึ่งในนั้นคือมีความรู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะแล้วก็ สุขภาพเนี่ยโดยรวมดีขึ้น แล้วก็เป็นมิติใหม่ของการทานข้าวกล้องด้วยค่ะเด็กๆทานได้ค่ะเนื่องจากเขามีความนุ่มแล้วก็มีความหอมค่ะ
แต่จริงๆแล้วครับผมก็ถือว่าอยากให้พี่น้องเฮาได้กินครับผู้ที่รักสุขภาพเนาะ เชื่อมั่นว่าคันผู้ใดได้กินข้าวมื้อนี้ตลอดเฮาสิบ่อย่างน้อยคือหนึ่งเบาหวานความดันพวกโรคเกาต์โรคที่ฮิตๆอยู่นี่ ก็อาจสิเกิดขึ้นได้ยากครับณปัจจุบันนี้เฮากินข้าวที่ขัดขาว แต่ว่าคันเฮากินพวกข้าวฮางงอก ซึ่งเฮาบ่ได้ข้าวบ่ได้ขัด แล้วก็งอกเอาวิตามินต่างๆที่ออกมาจากเม็ดข้าว ซึ่งข้าวแต่ละสีแต่ละอย่างชนิดเมื่องอกออกมาแล้ว มันก็ให้คุณค่าที่แตกต่างกันสำหรับเฮาเฮ็ดข้าวฮางแล้วเฮาก็มาแปรรูป เป็นพวกแป้งจมูกข้าวที่เฮ็ดพวกผสมงาดำชงดื่ม เฮ็ดเป็นน้ำจมูกข้าว ล่าสุดที่เฮากำลังเฮ็ดกำลังฮิตติดตลาดนี่คือเฮ็ดไอศครีมจมูกข้าว ซึ่งปีหนึ่งออกเดือนหนึ่งออกหลายถังครับ ออกหลายถังก็ถือว่าคันแม่นเฮาเอาไปนำโรงเรียนนำสถานศึกษาได้นี่ก็ถือว่า เด็กน้อยเฮาจะได้กินไอศครีมที่เป็นจากจมูกข้าวที่มีประโยชน์แล้วก็ พี่น้องเฮาก็สิได้มีรายได้เกิดขึ้น ซึ่งเฮ็ดไอศครีมนี่สร้างมูลค่าเพิ่มได้บ่น้อยเด้ เป็นกิโลละเป็นหมื่นเลยครับไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทที่เราเฮ็ดไว้ตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับ
สำหรับเครื่องเร่งกระบวนการแช่ และเพาะงอกข้าวเปลือกสำหรับการผลิตข้าวหางงอกนั้น นอกจากจะช่วยพัฒนาด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์ เพิ่มประสิทธิภาพ และสมรรถนะการผลิตข้าวหางงอก สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค ซึ่งกล่าวได้ว่าเครื่องเร่งกระบวนการแช่ และเพาะงอกเมล็ดพืชนี้ มีส่วนช่วยในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืน